สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้โครงการสร้างสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดีกับสถาบันพระปกเกล้าเราเดินทางมาถึงขั้นตอนที่ 3 แล้วนะครับ นั่นก็คือขั้นตอนของการรวบรวมปัญหานะครับสำหรับวันนี้ครูหนานกับครูนาทีก็ได้ทำการอธิบายนะครับ ขั้นตอนของการที่เราจะรวบรวมข้อมูลในขั้นตอนที่ 3 นะครับเราไปดูกันนะครับว่าจะมี ขั้นตอนเป็นยังไงเราไปรับชมในช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับ
ที่เราชอบนะสัญญาณไฟหน้าโรงเรียนชอบมากเลยแต่บังเอิญทุกคนโหวตตัวนี้หมดแล้วนะแต่บังเอิญกฎเกณฑ์หรือข้อแม้ที่เราข้อจำกัดที่เรามีเนี่ยคือเช่นเขาบอกว่าต้องทำในโรงเรียน ถึงแม้เราจะโหวตข้อนี้มากก็จริงแต่ด้วยฉันทามติหรือกฎเกณฑ์หรือข้อมูลอะไรก็ตามที่เราไปหามาว่าสัญญาณไฟหน้าโรงเรียนเนี่ยเราไม่มีสิทธิ์ทำเพราะมันเป็นถนนที่สาธารณะอาจจะโดนตำรวจจับได้ถ้าเราทำอย่างนี้สมมติเนาะเราไปศึกษามาแล้วพอมีข้อมูลในหัวมาแล้วว่าทำสิ่งนี้มันผิดกฎหมาย ถึงแม้เราจะโหวตเราจะชอบมากก็ตามเราก็อาจจะโดนตัดทิ้งได้ง่ายๆนี่แหละคือกระบวนการประชาธิปไตยที่บวกฉันทามติเข้าไปด้วย นะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนั้น นะครับสุดท้ายเราก็ต้องมองว่าปัญหาไหนที่เราสามารถแก้ได้จริงๆด้วยวิธีของเราและปัญหานั้นจะต้องไม่เคยมีใครแก้ไขมาก่อน อย่างเช่นถ้าอยากจะทำเนี่ยกำจัดปัญหาคราบพลาสติกในโรงเรียนหนูอยากจะทำค่ะทุกคนอยากทำเลยแต่คุณต้องเขาทำอยู่ทุกวันนี้ใช่ไหมเก็บขยะไปขายกันอยู่นั่นน่ะเนี้ยเราจะมาทำเอาก็ซ้ำเขาอีก มันก็ไม่เกิดการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงอะไรผล มันจะออกมาอีกรูปแบบหนึ่งต่างจากประชาธิปไตยนะครับประชาธิปไตยหรือว่าการโหวตประชาธิปไตยอีกแบบคือการโหวตก็คือเลือกอะไรอันไหนมากสุดเอานั้นอ่ะมันจะไปชนกับคุณต้องไปช่างมันเนี้ยอันนั้นก็คือแบบไม่สมเหตุผล เนาะ แต่ตอนเนี้ยรู้ดูจากการเลือกเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเรามาจากฉันทามติแหละด้วยความรู้หรือข้อมูลที่ครูให้ไป นะครับประกอบกับความชอบของบางส่วนที่เลือกตัวนี้ด้วย นะครับแล้วยอมฟังเหตุผลของคนที่เป็นส่วนน้อย นะครับบางทีเหตุผลก็อาจจะดีก็ได้บางทีเรามีเหตุผลนะ10 ข้อที่เรามีเราชอบมากเลยสิ่งนี้เราชอบสิ่งอย่างนี้ แต่คนส่วนน้อยที่เขาไม่เลือกหรือเขาไม่ชอบเขาก็มีเหตุผลของเขาเหมือนกัน รับฟังแล้วเอามาพิจารณาประกอบจะเป็นแหล่งข้อมูลอยู่ ไม่กี่แหล่งที่เราพอจะหาได้ ในโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับหนึ่งคือ อันนี้โบราณมากนะครับข้อหนังสือที่เขาแปลกันมานานละหลายสิบปีละห้องสมุด แนะนำว่าอย่าเข้าครับไม่มีข้อมูลหรอกพวกนี้เนาะข้อมูลก็เก่าแล้วด้วย นะครับไม่ควรไปหาสองคือ สื่อหรือสำนักพิมพ์อะไรพวกนี้นั่นก็หมายความว่าเอาง่ายคุณไปหาจากอินเทอร์เน็ตแทน เนาะ คุณอาจจะต้องแบ่งทีมใหม่ เพื่อไปหาข้อมูลแยกกันไปหาตอนนี้เราได้ปัญหาเดียวกันแล้วนี่ตอนนี้กลายเป็นรวมทีมเดียวกันละ แต่จะแยกกันออกไปหาข้อมูลแบบจริงจังย้ำแบบจริงจังนะครับเอาจริงๆไม่หาแบบก๊อปอินเทอร์เน็ตเว็บอะไรก็ไม่รู้มามั่วๆไม่เอานะครับ ข้อมูลจากแหล่งอินเทอร์เน็ตสองคือนักวิชาการ คนที่รู้เรื่องเกี่ยวกับวิธีกำจัดขยะจริงๆสมมติบ้านคุณอยู่เชียงใหม่เขาก็ต้องไปเชียงใหม่นะครับไปนั่งสัมภาษณ์เก็บข้อมูลจริงๆเอาเอกสารที่เพิ่นมีใบความรู้ต่างๆเก็บมา เพื่อเอามาใช้ประกอบในการที่จะทำโครงการของเราแบบจริงจัง เนาะนะครับ
มันต่อยอดปัญหาได้ยังไงลูกบางคนเขาเอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปทำปุ๋ยไปทำ ปุ๋ยหมักเยอะแยะมากมายประโยชน์ของมันนะครับเอาประมาณ
มากเลยอ่ะ ไอ้ที่ต้องหาแหล่งข้อมูลต้องหาทั้งสามอย่างหรือว่าอย่างใดอย่าง
เอางี้เนาะ เราตกลงกันว่า3กลุ่มเนี่ยลูกไปหาหมดเลยเพราะเราต้องการข้อมูลเยอะๆแล้วเราจะเอามาหลอมรวมกันให้มันเกิดเป็นการแก้ปัญหานี้ โอเคไหมเพราะสมมติว่ากลุ่มที่หนึ่งเธอก็ไปหาอินเทอร์เน็ตแบ่งกันลูกกลุ่มหนึ่งมันมี 7-8 คนกว่านี้ใช่ไหม ไปหา นะครับเดี๋ยว เราอาจอย่างเรื่องการปัญหาเนี้ย เราไม่ใช่มั่วๆคิดขึ้นมานะพวกเราทำจริงนะเนี่ยลูกกูถึงเก็บผลงานพวกนี้อาหารน่ะเวลาทำไมเขามาดูเธอที่โรงอาหารน่ะเขาต้องเดินไปที่เศษอาหารสุดแม่ครัวลูกเขาทำอาหารให้เราทุกวันน่ะ แม่ครัว เขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาของเศษอาหารในโรงเรียนเรายังไงเขาต้องรู้ ครับผมสำหรับ EP นี้นะครับก็เป็นการอธิบายให้นักเรียนรู้ถึงขั้นตอนที่เราจะเก็บรวบรวมข้อมูลของปัญหาที่เราได้กำหนดขึ้นมาในขั้นตอนที่2นะครับวันนี้ก็ได้อธิบายให้นักเรียนเข้าใจถึงขั้นตอนและวิธีการที่เราจะไปเก็บรวบรวมข้อมูลนะครับ EP ต่อไปก็จะเป็น EP 3.1 ประมาณนี้นะครับก็จะพานักเรียนออกไปออกสัมภาษณ์ชุมชนหรือว่าออกสัมภาษณ์ผู้รู้นะครับเกี่ยวกับปัญหาที่พวกเราได้กำหนดขึ้นมาเดี๋ยวติดตามรับชมใน EP ต่อไปนะครับ